ทุกคนขาหมูร้านข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงเรือเมล์ตรงสี่แยกเณรแก้วสุพรรณอร่อยนะเนี่ย เมื่อกี้แอบชิมน้ำซุปนะอร่อยมากร้านนี้เขาดังนะจ๊ะออกสื่อเยอะแต่เขาก็ไม่หยิ่งด้วยนะเวลาเราไปซื้อไปสั่งเนี่ยเขาจะแบบว่ามีมารยาทกับลูกค้า นะคะน่าสนับสนุนมากเพราะว่าสุพรรณเนี่ยเป็นเมืองที่เราหลงรักเราชอบคุณบรรหารมากเรารักคุณบรรหารเพราะตอนสมัยเป็นนักข่าวเนี่ย เราตามคุณบรรหารคุณบรรหารจะเป็นคนที่ยิ้มกรุ้มกริ่มตลอดนะฮะ แล้วช่วงที่เราไปเรียนไปอยู่เมืองนอกเนี่ยไปเรียนเมืองนอกอ่ะท่านก็มาเสียชีวิตพอดีเราก็เลยเสียใจมากเหมือนกันนะฮะก็ไปเจอท่านแล้วที่ อุทยานมังกรสวรรค์สวยมากใครอยากไปก็ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ นั่งรถตู้ไปจะผ่านบ้านสรพงษ์ด้วยนะเดี๋ยวจะไปบ้านสรพงษ์จะไปนอนบ้านพี่เอกเพราะคิดถึงพี่เอกหลงรักพี่เอกมากเดี๋ยวขอทานข้าวขาหมูก่อน อร่อยทุกคน ดูดิกระเทียมยักษ์ค่ะ กระเทียมยักษ์ น่ากลัวมากกระเทียม ดูดิ รสแรงมากกระเทียม แต่มันเข้ากันไง ฮะ บางร้าน เขาจะชอบเอาเล็กๆเป็นกลีบกระเทียมกระเทียมน่ารักน่ารักใช่ไหม แต่เจ้านี้แบบ ให้แบบใหญ่ๆเลยจะไม่หั่นให้ด้วยนะ ไม่หั่นกัดเอาเองอะค่ะ แต่อร่อยมาก ฮะวันนี้กินอันนี้ไป บะหมี่หมูกรอบ3ชั้นก็อร่อยอร่อยทุกคน ไปสุพรรณหนนี้เป็นครั้งแรกในรอบ20 ปี นะฮะ ประทับใจมากไปเจอเพื่อนใหม่ชื่อเต้ย เป็นเจ้าของบ้าน เขาเจ้าของบ้านโบราณเขาเข้ามาทักขณะที่เรากำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ไง เขาเข้ามาทักก็บอกว่าให้ไปถ่ายบ้านเก่าเขาหน่อยเขาจะทำเป็นคาเฟ่ในอนาคตเราก็บอกเอ้าได้สิได้รู้จักกันไว้ แล้วในบ้านก็เลี้ยงหมาพันธุ์บางแก้วเยอะไปหมดเลยลูกน่ารักมากลงไปแล้วไปเลื่อนดูในคลิปได้เลยนะคะ ดูในคลิปก่อนหน้านี้ ลูกหมาพันธุ์บางแก้วน่ารักมากดุชิบหายนะฮะทุกคนอาป้อน ทำให้นึกถึงตอนที่ไปวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อวานซืนนะ ที่มีคนจูงหมาแล้วเลี้ยงหมาขังเอาไว้ในวัดพุทธไทยสวรรค์เพื่อเฝ้าสมบัติอ่ะ โอ้โหหน้าตาคนมันมองเรายังอยากจะกินคนกูเกิดมากูกลัวหลอนชิบหายกับเรื่องคนที่มองหน้าและแบบไม่เป็นมิตรเนี่ย ขออภัยนะคะที่ต้องพูดแรง หมาพันธุ์บางแก้วว่าดุแล้วไอ้คนนี้แบบขอโทษนะพี่พูดไป4คลิป ก็จะพูดถึงเรื่องนี้หลอนไง นะฮะ น่ากลัวมากเขาควรจะยิ้มแย้มนะจ๊ะไม่ใช่มองเราแบบ เราเป็นนักท่องเที่ยวนะจ๊ะไม่ใช่นักอาชญากร คือหมาล้อมโบสถ์อะ เห็นเราแล้วก็แบบมองหน้าไม่เป็นมิตร ไม่ได้รอบเดียวด้วยนะ หลังจากจะออกจากวัดก็หันมามองอีกเหมือนกับว่าเราจะไปฟ้องอะไร กับพระอะไรประมาณเนี้ย เห็นเรายืนคุยกับพระเขาก็มอง จนเรากลัวชิบหาย กระเทียมใหญ่จนไม่กล้ากินเลย แต่อร่อยมากเขาบอก กระเทียมเนี่ย หนักหนำใจมาก บางร้านก็จะฝานเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆให้ไง บางร้านก็ใช้กลีบกระเทียมโทนเล็กๆๆๆๆๆแต่รสชาติอร่อยมากขอบอก ร้านจะอยู่ตรง เดินจากโรงแรมวาสิตี้ซิตี้บขส เดินมาประมาณ 200-300 400 เมตร ตรงสี่แยกเณรแก้วเลี้ยวขวาก็จะเป็น บุฟเฟ่อาหารเช้าดินทราย ซึ่งเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าที่เรา หลงรักมากเจ้าของน่ารักมากกันเองไม่หยิ่งเลย ไม่หยิ่งกับลูกค้า อร่อยมาก และอาหารเช้าก็คุณภาพมากไข่กระทะ ขนมปังชาเย็น เดี๋ยวจะไปอีก คราวนี้จะไปบ้านควายหมู่บ้านควาย แล้วก็บึงฉวาก ไปวัดแคไปบ้านขุนแผน ไปคุ้มขุนแผนทุกคน วันก่อนไปวัดป่าเลไลก็ลืมไปบ้านขุนช้างมัวแต่ถ่ายว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่นั่นแหละ นะฮะแล้วก็กินอาหารเช้า นะฮะ ของบ้านของร้านดินทรายนั่งกิน ไหว้หลวงพ่อโตก็เข้าไปไม่ได้เพราะเขากั้นโควิดไง ยังกั้นโควิดกันอยู่อีกเลยอะแล้วก็อ๋อเขาบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่เขาไม่ให้เข้าลืมไปก็ไหว้ข้างนอกอ่ะป้อนทุกคนอร่อยมาก คิดถึงสุพรรณ เดี๋ยววันที่13นะจะไปวัดทับกระดานวัน ครบรอบพุ่มพวงก็ไปทุกปีจ้ะ เจอกันนะจ๊ะ ทุกคนต้องเจอกันนะทุกวันวัน13ทุกปีเรามีนัดกันนะฮะแต่งานก็มี10วัน10คืนไง เป็นงานวัดที่ดีที่สุด ยืนยันได้เลย นะ ใหญ่มากร้านค้าเยอะมากวงดนตรีคุณภาพนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยไปร้องเพลงพุ่มพวง อร่อยจริงทุกคน เดี๋ยวขอโพสต์ก่อนนะ สุพรรณเมืองวรรณคดี เมืองประวัติศาสตร์ยุทธหัตถี โพสต์ก่อน เสียงหมาป่าร้องทุกคน